ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการเปิดแพ็ค feature ของ Manchester City นะทุกคนหรือว่า feature แพ็คใหม่นี้นะครับ ก็แพ็คนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่า ควรเปิดมากๆนะทุกคนเพราะว่าโหดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือค่า playstyle เก้าสิบ หมดทุกตัวเลยนะทุกคนหรือว่าค่า playstyle เก้าสิบ หมดทุก playstyle เลยนี่นะครับ ก่อนนี้คนนำทัพโดยก่อนนี้นะครับทุกคนนำทัพโดยเจ้ากาเซโลเออร์ลิงบอลฮาเลนและเควินเดอบรอยน์นี่นะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็จะทำการเปิดแพ็คนี้นั่นเองนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย สายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ โอเคทุกคนก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนโอเค เรามาเริ่มกันเลยกันนะครับ ก็มีทั้งหมด แปด ฟีเจอร์ด้วยกันเองนะครับผมที่มาให้เปิดในวันนี้นะคนหรือว่ามาให้เปิดในแพ็คนี้เองนะครับ นำทัพโดยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ทุกคนเควินเดอร์บอยแล้วก็ เอดิสันโมเรสอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเป้าหมายของเราก็คือคนแรกนะผมเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นี่นะครับทุกคนคนที่สองก็คือเควินเดอร์บอยนี่นะครับและคนที่สามใครก็ได้ทุกคนเป้าหมายคือสองคนนี้นี่นะครับ มาทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ กดซ้ายไปแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคนสำหรับคนแรกนะครับ มาดูครับว่าจะเปิดได้ตามที่เป้าหมายตั้งไว้หรือเปล่านี่นะครับ มาทุกคนก็ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าเปิดได้ใครกันบ้างนะทุกคนหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ห้าดาวเหมือนเดิมทุกคน มาลุ้นครับว่าจะเป็นหมายเลขเสื้อเบอร์ไหนครับ แล้วเบอร์เก้าทุกคนโอ้โหคนแรกมาเลยครับผมเออร์ลิงเบลฮาเลนครับทุกคนทีเดียวแตกครับเชโด โคตรมาครับนี่เออร์ลิงเบลฮาเลนครับทุกคนเป้าหมายแรกของเราครับทุกคนทีเดียวแตกเลยนะครับ เชดโคตรได้ว่ะ มาดิ ก็ทุกคนเปิดได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่ครับทุกคนเออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับทุกคนทีเดียวแตกเลยนะทุกคนสำหรับเป้าหมายแรกของเรานี้นะครับ มาทุกคน ครั้งที่สองครับ กดซ้ายไปแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคน เหลือเควินเดอบรอยน์อีกคนเดียวทุกคนที่ เราตั้งเป้าเอาไว้นี่นะครับ มาดูต่อทุกคนวนรอบอัฒจันทร์ไปครับ ก็อย่าลืมทุกคนว่าเปิดได้ใครกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ห้าดาวเหมือนเดิมทุกคน รอบนี้เป็นเสื้อหมายเลขอะไรเอ่ยมาที่หมายเลขสามทุกคนรูเบนดีอาร์สครับผมนี้โอ้โหโคตรได้ครับ รูเบนดีอาร์สครับทุกคนกัปตันเซนเตอร์แบ็กของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่นะครับนี่ถือได้ว่าโหดอยู่ทุกคนรูเบนดีอาร์สนะครับโอเค ก็ยังไม่ได้เป้าหมายที่สองของเรานะครับทุกคนเป้าหมายที่สองของเราก็คือเควินเดอร์บอยนี่นะครับ นี่ครับทุกคนคนที่สองคือรูเบนดีอาร์สนะครับทุกคน ก็เหลือการเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับเป้าหมายของเราก็เหมือนเดิมทุกคนก็คือเควินเดอร์บอยนี่นะครับ มาทุกคน นี่นะครับเปิดไปสองตัวแล้วนี่นะทุกคน เป้าหมายคือเควินเดอร์บอยนะครับย้ำว่าเควินเดอร์บอยทุกคนโอเคมาครับ การเปิดครั้งสุดท้าย จัดไปครับทุกคน cancel ไปหนึ่งที แล้วกดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนเดิมครับ มาทุกคน ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าสามคนที่เปิดได้เปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคน ผมอยากรู้ว่าทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างนี่นะครับแล้วห้าดาวเหมือนเดิมด้วยครับทุกคนมาดูครับว่าจะเป็นเสื้อหมายเลขสิบเจ็ดหรือเปล่า แล้วหมายเลขสิบเจ็ดด้วยทุกคนโอ้โหเควินเดอะบอยครับเชโดเป้าหมายครบทั้งสองคนเลยครับทุกคน เชดนี่ครับเควินเดอะบอยทุกคนหรือว่า เค ดี บี นี่นะครับ เชโดได้ทั้งเออร์ลิงบอลฮาแลนด์นะคนเควินเดอะบอยและรูเบนดีอาสนี่ครับ ถือได้ว่าโหดสุดครับทุกคนแพ็คนี้ไม่เกลือแน่นอนครับทุกคนนี่โคตรได้ครับเควินเดอะบอย สุดจัดครับทุกคนเอาไปยืนคู่กับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์สบายเลยนะครับทุกคน มาครับ ก็อย่าลืมครับผมตามที่บอกไปนะครับว่าทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มาดูผลงานของเราในวันนี้กันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับนำทัพโดยเออร์ลิงบอลฮาแลนด์นะครับทุกคน คนที่สองเป็นรูเบนดีอาสและคนที่สามคือเควินเดอะบอยนี่นะครับ นี่คือสามคนที่ผมเปิดได้ในวันนี้นะครับทุกคน ถือได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับทุกคนสำหรับสามคนนี้ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาทำการสอนอัพค่าพลังของนักเตะให้แล้วกันนะครับทุกคนทุกคนอยากให้ผมอัพนักเตะคนไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการสอนอัพค่าพลังให้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ